สวัสดีค่ะ ข่าวติดเทรนด์ในวันนี้นะคะ พบกับประเด็นข้อสั่งการของพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการที่ได้มอบแนวนโยบายในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ให้แก่หน่วยงานในสังกัดของกระทรวงศึกษาธิการนะคะ เรามาดูกันว่าประเด็นนี้เกี่ยวข้องกับสพฐ.อย่างไรบ้าง และสพฐ.มีการขับเคลื่อนแนวทางนะคะ ในการดำเนินการตามนโยบายของรัฐมนตรีว่าการอย่างไรนะคะ กับเรื่องเครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษาค่ะ
พลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ รมว.สอท.ได้มอบนโยบายในการประชุมประสานภารกิจสอท.ครั้งที่ 20 2567 เมื่อวันที่ 29 2567 เรื่องการพัฒนาคุณภาพการศึกษาโดยใช้เครือข่ายการศึกษาด้วยโมเดลเครือข่ายใยแมงมุมด้วย 4 กระบวนการ ดังนี้ 1. กระบวนการบริหารจัดการเช่นการวิเคราะห์สวอตร่วมกันและการแลกเปลี่ยนและใช้ทรัพยากรร่วมกัน 2. กระบวนการพัฒนาผู้บริหารครูโดยสร้างเจตคติเชิงบวก คิดออกแบบนอกกรอบและใช้เทคโนโลยีร่วมกัน 3. กระบวนการพัฒนานักเรียนสร้างสัมพันธภาพระหว่างนักเรียนและร่วมแลกเปลี่ยนระหว่างกัน 4. แลกเปลี่ยน แบ่งปันทรัพยากรสร้างความสัมพันธ์ซึ่งกันและกันทั้งความร่วมมือระดับการศึกษาต่างๆ และความร่วมมือของสถานศึกษาในสังกัด โดยมี Key Success Factor ที่นำไปสู่ความสำเร็จคือการมีส่วนร่วมภาคีเครือข่ายใช้งานวิจัยเป็นฐานการทำงานเป็นทีมการทำงานอย่างมีความสุขและองค์กรแห่งนวัตกรรม รัฐมนตรีว่าการสธ.ได้เน้นย้ำแนวทางการสร้างเครือข่ายพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาและการพัฒนาคุณภาพวิชาการของโรงเรียนมัธยมศึกษาให้สามารถเป็นต้นแบบในการบริหารงานวิชาการแก่โรงเรียนในกลุ่มเครือข่ายได้รวมทั้งการส่งเสริมการพัฒนาศักยภาพผู้เรียนผ่านเครือข่าย โรงเรียนพี่โรงเรียนน้องจากแนวทางดังกล่าวสพฐ.ได้ดำเนินการศึกษาและสังเคราะห์ข้อมูลโรงเรียนพี่โรงเรียนน้องและโรงเรียนในกลุ่มเครือข่ายและ Best Practice ในด้านต่างๆ เช่นด้านหลักสูตรการศึกษาด้านการจัดการเรียนรู้และด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา ซึ่งจากผลการศึกษาตัวอย่าง Best Practice ของกิจกรรมในกลุ่มโรงเรียนสวนกุหลาบเช่น Swan Quality Model กิจกรรมกรีฑาสวนกุหลาบสัมพันธ์เป็นสื่อกลางให้พี่น้องในโรงเรียนเครือสวนกุหลาบทั้ง 11 สถาบันได้เชื่อมความสัมพันธ์อันดีตัวอย่าง Best Practice กิจกรรมในกลุ่มโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาน้อมเกล้าเช่นมีระบบการบริหารที่เป็นเลิศด้วยทันโมเดล Best Strategy กิจกรรม9เตรียมน้อมเตรียมความพร้อมเติมความรู้สู่มหาวิทยาลัย ตัวอย่าง Best Practice กิจกรรมในกลุ่มโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการเช่น Triumph Model to Perth Academy 1 ห้องเรียน 1 โครงงาน One Class One Project และตัวอย่าง Best Practice กิจกรรมในกลุ่มโรงเรียนเทพศิรินทร์เช่น All Dev in One การลงนามในสัตยาบันกรอบความร่วมมือเครือข่ายเทพศิรินทร์สพฐ.จะมีการสื่อสารสร้างความเข้าใจผ่านช่องทางต่างๆเกี่ยวกับการบริหารจัดการหลักสูตรสถานศึกษาถอดบทเรียนจาก Best Practice ของสถานศึกษาเพื่อเผยแพร่ต่อไป
ค่ะ พบกับข่าวติดเทรนด์ได้ใหม่ในวันพฤหัสบดีหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ